ครับสวัสดีครับช่างบิ๊กครับวันนี้มาดูตัว MSI Z390 นะครับ ตัวนี้มาการ เปิดติดไม่ขึ้นภาพนะครับไม่ขึ้นภาพ หรือ เครื่องไม่ทำงานแล้วกันนะครับ ถือว่าพัดลมหมุนเมนบอร์ดหมุนนะครับ อาการเบื้องต้นนะครับก็อย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับก็มาสังเกตตรงนี้นะครับตัวคีย์บอร์ดตัว Num Lock นี้นะครับ ถ้าไฟไม่ติดก็หมายถึงเครื่องยังไม่ทำงานนะครับตัวเมนบอร์ดยังไม่ทำงาน ตัวนี้ ลูกค้าได้ทำเบื้องต้นไปแล้วก็คือ ขัดแรมถอดแรมแล้วก็ เคลียร์ CMOS ไปแล้วนะครับก็ไม่หายก็เลยยกมาที่ร้านนะครับ ส่วนผมจะทำ ตรง Flash BIOS ก็คือ IC เม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า หายไหมนะครับ ครับจากเมื่อสักครู่ที่ได้ลอง Flash BIOS ปรากฏว่าก็ไม่ผ่านนะครับจนนึกทบทวนว่าลูกค้าแจ้งว่า ถอดเข้าถอดออกการ์ดจอแล้วเปิดไม่ติด ก็มาได้สังเกตตรงนี้นะครับก็คือตัวนี้ มองเห็นไหม เป็นตัว EC นะครับ ก็ได้สังเกตดู ปรากฏว่า เดี๋ยวมองไม่ชัดเดี๋ยวแป๊บนึง ก็มุมขาตรงนี้นะครับ มันถูก มีของหล่นทับทำให้ขาตรงนี้หักนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดนะครับผม สำหรับเคสนี้ก็ ตัว IC ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องแฟลชหรือเปล่าเปลี่ยนแล้วจะจบ งานไหม ก็แนะนำลูกค้าหาบอร์ดมือสองมาใช้งานก่อนดีกว่าครับผม โอเคครับท่านใดมีปัญหาก็สอบถามได้นะครับขอบคุณครับ